ปัญหาผมเสียเป็นอะไรที่บอกเลยว่าทุกคนขามันน่ากลัวมาก มันสามารถพังทลายชีวิตคนคนหนึ่งได้อย่างพริบตาเลยนะ
วันนี้เราได้ผู้กล้าจาก TikTok ค่ะทุกคน เราไม่คิดว่าฟ้าจะลิขิตให้เรามาเจอกันแต่ในวันนี้นะคะ เราได้มาเจอพี่เขาคือ ผมพี่เขาคือสภาพแบบนี้ทุกคน เล็กกว่าเส้นใยไหม เล็กกว่าแบบขนมสายไหมอะทุกคนคือเส้นเล็กมาก ทั้งช็อตทั้งพังทั้งแบบเสียจนเอาง่ายๆแทบจะไม่ใช่ผมเลย พี่เขาก็เครียดมากนะคะ กับสภาพเส้นผมที่เป็นแบบนี้นะทุกคนค่ะเส้นผมใครที่เสียมากกว่านี้มีอีกไหมแกยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลย ฉันอยากจะแก้ผมให้เธอนะคะ สิ่งแรกเลยที่จะต้องทำในการฟื้นฟูเส้นผมนะคะ ก็คือการสระผมนะด้วยแชมพูเคราตินอะโลเวล่าเจลลี่ มันเป็นแชมพูที่แบบเพิ่มน้ำหนัก แล้วก็เป็นแชมพูสำหรับคนผมเสีย step ต่อไปเราวิเคราะห์เส้นผมลูกค้าแล้วอะลูกค้าเนี่ยจะต้องทำการล้างสารเคมีค่ะทุกคนค่ะ เราก็ทำการใส่เซรั่มล้างสารลงไปบนเส้นผมแบบนี้แบบนี้ ใส่ที่หนังหัว ใส่ที่เส้นผมที่ตรงบริเวณมันแห้งเสียอะแล้วก็นวดนวดนวด5นาที10นาทีแล้วเราก็ล้างออกนะคะ หลังจากที่เราทำการล้างสารเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำสีให้พี่เขา แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะทำสีเราจะทำการรองพื้นเคมีนะคะ ให้กับพี่เขาก่อนก่อนที่จะทำสี แต่คือทุกคนสภาพคือผมแบบไม่น่าจะทำสีได้อะแต่ฉันใจสู้มากนะ ฉันทำสีให้พี่เขาไปเลยจ้า แต่สีที่ฉันใช้เนี่ยนะ ฉันจะใช้สีของนิกาโอะนะคะ สีเบอร์เดียวเลย พี่เขาเนี่ยชอบอะไรแบบซีซาซูซาอีฉันก็เลยเอาสีของนิกาโอะผสมลงไป เรียบร้อยแล้วอีฉันก็ใส่ตัวทรีทเมนต์เคราตินเจลลี่นะคะ บวกกับไฮโดรเจน 3%นะคะ แล้วก็คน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 และอีฉันก็จะเติมตัวแชมพูม่วงลงไปนะคะ แบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลใส่ลงไปแล้วก็ลาดลาดแบบนี้เลยทำแบบง่ายมากขยงขยับคือถ้าใครมีขวดอะขยับขยับได้เลยอะพอสีครบเวลาแล้วถึง step การบำรุงอีฉันก็ใช้ตัวเคราตินเจลลี่ตัวเดิมในการผสมน้ำร้อนย้ำอีกทีว่าเป็นน้ำร้อนนวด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 อะลูกค้าฉันจะบอกเลยว่าฉันตอนนี้หายใจไม่ทันคือฉันตกใจมากจากสภาพเส้นผมที่แห้งเสียพังทลายไม่มีชิ้นดีมันกลับมาแล้ว ได้ทั้งสีที่สวยได้ทั้งผมที่สวยอ่ะสุด perfect แค่ติดตามช่องเราไว้ถ้าผมเธอเสียเธอพังคิดถึงเราเลยเราซ่อมให้เธอฟรีแก